ค่ะคุณผู้ชมคะและเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ณ ที่พักสงฆ์วัดเขานาคเกิด ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะ ก็ได้น้อมถวายผ้ากฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด บูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปี หลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนต่างร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ถือเป็นการสร้างความสามัคคีของชาวพุทธให้เหนียวแน่นค่ะ สำหรับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด นอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดต่างๆแล้วค่ะ ยังได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวพุทธที่ได้มาร่วมใจกันสร้างบุญใหญ่ในพื้นที่นั้นๆ และทุกที่ค่ะทางคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้เดินทางไปถวายกฐิน ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทุกที่ด้วยความอบอุ่นใจเช่นเดียวกันค่ะ